มัน <laughs> พูดไม่ได้คำนั้น
เดี๋ยวมึงสิจัดบ่
ไม่ มันจะเป็นคำรุนแรงทรมานจิตใจเกินไป ทำร้ายมากกว่าฆ่าทิ้ง ศัพท์รุนแรง คำบางคำพูดไม่ได้เด้ เหมือนคนโบราณพูดนะ เช่นออกจากบ้านไปเลยนี่ก็พูดไม่ได้ มันจะไปจริง ๆ แล้วมันก็จะเป็นตาบาปว่าไล่ออกจากบ้าน
อิหยังวะ
เอา ทีบ่ บัดนี้ก็เอาแผ่นนั้นน่ะปูเลยบ่บัดนี้
เออ ปูเลย ปูเลยไม่ลำไร
บ่ได้สานตาอีกบ่บัดนี้
สานกับบ่ติด
ฮะ บ่แม่นสานกลางอยู่บ่ปูเตี้ยจักหน่อย กลางห้องไหม หรือเอาแบบนี้เลยบ่
เอาแบบนี้เลยแหละ สานกับบ่ติด แล้วแต่เวลา เดี๋ยวเบิ่งก่อน เฮ็ดนี่แล้วก่อน
สานกลางห้องหั่นนะ สานมายาวมาทางนี้ มองกลางห้องนะ อีก สานอีกสองแถว ฝั่งละแถว บ่ ปูเตี้ย
แล้วแต่อยากได้ก็ได้ เดี๋ยวเอา แต่ว่าเบิ่งก่อน พอเชื่อมก่อน
เออ ฝั่งละแถว หรือเปล่า
ปัญหาอันนั้นมา มันจะขึ้นได้รถ ตัวนั้นมันเสริมทีหลังก็ได้ สานกลางนี่ห้องนี่กับกลางห้องนั่นบ่
เออ
ที่แรกก็ว่าจังซั่นล่ะ ที่แรกก็ว่าจังซั่น
เพราะว่าบ่ยื่นเกินไปแหม
เขาวางตรงที่อยู่ก็บ่ถือว่า ก็บ่นับว่ายื่นเด้
บ่
เขาทดแทนด้วยการวางตรงที่เด้
อันนี้เขาวางที่แล้วนี่ว่าติ
40 40 ได้ บ่แม่นวาง 50 ได้จะมองเลย
ฮะ
วาง 40 จะบ่แม่นวาง 50
อ๋อ มันก็เลยสิบ่อ่อนดอกว่าติ
ตั้งแต่เฮ็ดที่ได้ มันจะไปทดเวลาตัวที่เฮ็ดทำโซเรื่องซอยไง แม่นบ่ยายหมอ ครับ แล้วก็ประหยัดกว่าอันซอยพร้อม ประหยัดกว่าหลายอยู่ดอก
มันสิแน่นตอนเขายังสกรูใส่มันยังสิแน่นละเนาะ
บ่เกี่ยว เราหมายถึงว่าระยะมันนะบ่
อืม
เออ จะมีส่วนคือกัน
มันก็ต้องเป็นแผ่นยึดละเว้ย
ยึดบ่ให้แยกออกจากกันนะบ่
อืมบ่ให้ยะบ่ให้แนว
โอ้ย บ้าเดี๋ยวเนาะ ธรรมดาเด้อพวกสามคน เดี๋ยวพ่อใหญ่พื้นมาโอ้โห สั้นหัวอีก
ทำง่ายกว่าบ้านเขียวอยู่ดอก แม่นบ่ ใช่ไหม
แมน
ฮะ
ถูกต้อง
ทำง่ายกว่าบ้านหลังเขียวอยู่ดอกนี่ บ้านหลังเขียวบ่จักอันนี้ก็บ่จักแผ่นหนา <laughs> บ่จักแป้นเก่าบ่จักกันเนี่ยก็ซีเมนต์บอร์ดสามอย่าง
อ่า เอออันนี้จับซุปเลย
อืม
อันนี้จับประกอบเลยอันนี้
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเสื่อมเส้นนี่ ไอ้แผ่นพื้นเพิ่นอยากมาก็เชิญเลยครับ
ตึบตึบตึบใส่รถบ่
เอ้ยก็ยกขึ้นเลยแหละ กดสายไฟออกให้เรา
อืม
กดสายไฟนี่ออกให้เราแล้วก็ เดินทับเลย นี่เราอยู่เนาะ เรามีกอง
ใส่น้อย ใส่น้อยกรอยใจ สรุปแล้วก็คือมันไม่พ้น ผู้ใดมาขายอะไรหรือ
เขามาขอต้นใบกระถิน
อยู่ไหน หน้าบ้านแล้วนะ เขาจะเอาไปทำอะไร
ควาย
<laughs> เลี้ยงควาย แต่ยอดไว้เลี้ยงคนนั่นแหละ กินไม่ไหวละ เมื่อคืนนี่แซ่ตั้งเสาคนเดียวนะ <laughs> ให้ปู่เตี้ย
เอาบ่
<laughs> แซ่ให้เบิ่ง เขาเฮ็ดอัน สมมติว่ามันเป็นพื้นเป็นดาดฟ้าแล้ว
อ๋อ
บาดนี้คิดอยากมุงทีหลัง บาดนี้คิดอยากมุงทีหลังล่ะ ตั้งเสาคนเดียว บาดนี้ เขาก็เลยเฮ็ดอัน เจาะแล้วก็เอาเหล็กนะมาเฮ็ดสร้างเป็นเชื่อมไว้ให้มันเป็นฮูสี่เหลี่ยมกองไว้นะปู่เตี้ย
นี่ล่ะ นี่ล่ะ บ่ต้องแทรกอะไรดอก สิเด็ด
บาดนี้แล้วก็เอาไม้ไว้ อันนี้ก็เอาเหล็กไว้ถ้าค้ำสองเหล็ก บาดนี้ออกเชื่อมไว้ เหลือแต่หม่องปลายมัน
ค้ำยันนั่น
ค้ำยันไว้ <laughs> บาดนี้เพิ่นก็เอาไปตั้งปั๊บ แล้วบาดมือหนึ่งก็จับ มือหนึ่งก็เชื่อม เฮ็ดคนเดียวนะ ก็เลยส่งให้เบิ่ง
อยู่นี่ตอนอยู่นี่
ฮะ
นี่ตอนที่ตั้งบ้านหลังเขียวก็ตั้งคนเดียวแหละ บ้านหลังเขียว
<laughs> ค้ำยัน
บ้านหลังเขียวก็ตั้งคนเดียว แน่นอนส่ำใดสร้างเตี้ย
ก็เลยแซ่ให้เบิ่ง
โอ้โห สร้าง เอาลูกน้องแน่ ลูกน้องแน่ที่พ่อใหญ่เพิ่น
เอาจังใด ได้มากกะ